วันนี้ก็จะมาทำต้มยำไส้ตันใส่พริกลาบแบบเมืองๆ นะครับ ใครชอบแบบนี้ก็ไปทำต๋ามคลิปนี้เลยนะครับ อยากกิ๋นไส้ หนูอยากกิ๋นไส้ <laughs> วันนี้ก็จะมาทำต้มยำไส้ตันใส่พริกลาบหื้อดูกั๋นนะครับ เฮาก็จะมาดูวัตถุดิบกั๋นนะครับ ว่ามันมีอะหยังพ่องนะครับ ก็จะมีไส้ตัน พริกลาบ ผักไผ่ ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ ผักป้อม หอมด่วน ใบบักกูด ขมิ้น ข่า ตี้ขาดบ่ได้เน่อสูเน่อ ก็คือหอมแดง เอาใส่กับแก๋งนี่จะเหมาะขนาดนะครับ เฮาก็จะมาหั่นเครื่องตี้จะใส่นะครับ ก็จะมีข่า ขมิ้น ตะไคร้นะครับ หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น แล้วก็มาหั่นไส้หื้อมันเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น มอกปอดีกำเน่อสูเน่อ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปนะครับ พอน้ำมันเดือด เฮาก็ใส่กะปิเข้าไปหน้อยนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไป ก้นก้นก้นหื้อสักหน้อยนะครับ ต้มไปสักกำก็จะมีน้ำหน้าตี้เป๋นฟองนี่ครับ เฮาก็ตักออก แล้วก็มาปรุงรสนะครับ ใส่รสดี ผงชูรส เกลือนิดหน่อย พริกลาบก็จะเอาน้ำเตียวก่อนนะครับ เพราะว่าพริกลาบมันเป๋นก้อน เฮาก็จะละลายน้ำอุ่นก่อน แล้วก็จะเอามาใส่นะครับ แล้วก็จะมาจิมนะครับ ว่ารสชาติมันออกมาเป๋นอย่างใด ระหว่างตี้รอหื้อมันสุกนะครับ เฮาก็จะมาหั่นผักหื้อเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะครับ เอาไว้ใส่ แล้วก็จะมาตั้งกระทะจ่าวน้ำมันนะครับ อันนี้จ่าวเสร็จ เฮาก็จะเอามาใส่น้ำแก๋งนะครับ มันจะหอมหอมขนาดเลยนะครับ เฮาก็จะเอาผักตี้เฮาหั่นไว้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็มาโกนหื้อมันเข้าๆ กั๋นนะครับ กลิ่นนี่หอมแบ้หอมง่าวนะครับ ต๊องก็ฮ้องจ๊อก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 นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาใส่ถ้วยใส่จานใส่กะละมัง ใผจะเอาใส่อย่างใดก็เอาใส่ไปเลยนะครับ กิ๋นเป๋นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มสะเหมาะขนาดเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้มยำไส้ตันใส่พริกลาบแบบเมืองๆ นะครับ เหมาะขนาดแต๊ๆ เด้อ